สวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันนี้วันพุธนะครับผมวันพุธสดใสวันพุธสีเขียวนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของ อ่าถั่วฝักยาวของเรานะครับ ถั่วฝักยาวของเราปลูกได้อายุ สิบ วันนะครับผม ตอนนี้ก็อายุ สิบ วันพอดีนะครับ ผมปลูกวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เจริญเติบโตได้ประมาณ สิบ กว่าเซนนะครับผม สิบถึงสิบห้า เซนนะครับผม นี่ครับผมนี่คือแปลงถั่วฝักยาวของเรานะครับผม ปีที่แล้วผมปลูกสองด้านนะครับ ก็คือด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมแล้วก็เว้นพื้นที่ตรงกลางไว้ แต่ว่าก็ทำให้ บรรยากาศยังไม่ไอถั่วฝักยาวยังไม่เต็มพื้นที่นะครับ ผมก็เลยเพิ่ม เป็นสองด้านนะครับ ก็คือทางด้านซ้ายขวา หน้าหลังแล้วก็แทรกตรงกลางด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ เขา โตออกมาแล้วก็ออกฝักออกเมล็ดที่หย่อนลงมาจากด้านบนให้สวยงามนะครับผมนี่คือแปลงถั่วฝักยาวของเรานะครับผมตอนนี้ก็กำลัง สวยงามแล้วนะครับผมกำลังขึ้น แตกยอดนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ เริ่มต่อไปเมื่ออายุได้สิบวันนะครับ เราก็ต้องเริ่มทำค้างนะครับทำค้างถั่ว ก็คือการทำค้างทำค้างโดยการใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ไม้ยูคาเศษไม้จากปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ ใช้เชือกฟางมัดเพื่อที่จะให้เขาได้เลื้อยขึ้นนะครับผม นี่คือแปลงถั่วฝักยาวของเรานะครับผมทำทุกปีก็มีคนมาดูงานทุกปีนะครับผมพี่คนนี้เขาก็ ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกถั่วเหมือนกันนะครับผมโอ้โหเขามา ชี้แนะแนวทางในการทำค้างนะครับผมแล้วก็มาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกือบทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะแอบดูนะครับผมแล้วก็ส่งรูปไปให้ผม นี่ก็คือ เซียนผักอีกหนึ่งท่านนะครับ อาจารย์หมานนะครับผมอาจารย์สมานสอ หน้าหนองแคนนะครับผมนี่สมานนะครับผมมาเที่ยวชมสวนของเราวันนี้ เป็นไงบ้างครับ
ก็ จากการคำนวณนะครับ
อืม
ก็ความห่างก็ได้อยู่นะครับผม ประมาณสี่นิ้วนะครับผม
โอ้โห
ช่องว่างสี่นิ้ว ระหว่างต้นก็ เกือบสี่นิ้วนะครับผมสี่จุดห้า
อ่าฮะ
นะครับผม
ครับผม
ก็ผ่านครับผ่านระยะห่างในการ
อ๋อ
หาอาหารของแต่ละต้นก็ถือว่าโอเคครับผม
ปีนี้
ถือว่าใช้ได้ครับผม
ปีนี้จะทำเป็นคอกนะครับ ปีที่แล้วทำสองฝั่งมันดกยังไม่สะใจนะครับ ปีนี้ก็เลยทำให้มันดกเยอะเพิ่มกว่าเดิมนะครับนี่ มาดูงานนะครับผมมาดูงานศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ อาจารย์สมานนะครับผมนี่ตอนนี้ต้นถั่วเราได้อายุ กี่ปีครับ <laughs> ต้นถั่วอายุได้
ตอนนี้นะครับลองจับดู ก็ประมาณหนึ่งฉัด
กี่วันเนาะคุณคิดว่ากี่วันครับ
หนึ่งฉัดก็ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ไม่เกินสิบห้าวัน
โอ้โหสุดยอดมากครับอายุสิบวันครับถั่วฝักยาวนะครับผมเพราะว่าผมปลูกวันพุธนะครับผมโอ้ยปลูกวัน ปลูกวันอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ก่อนนู้นนะครับผม ก็ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ก็เจ็ดวันวันนี้วันพุธครบรอบวันพุธนะครับผมก็บวกอีกสามก็เป็นสิบวันนะครับผมนี่คือแปลงถั่วฝักยาวของเรานะครับ
หนึ่งฉัดครับ
เมื่อเราปลูกเสร็จนะครับสิ่งที่ต้องดูแลนะครับต่อไปก็คือการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับผมนี่บริเวณโคลนต้นของเขานะครับแต่ว่าก่อนปลูกเราต้อง เราต้องรองพื้นอยู่แล้วนะครับผมเราก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักรองพื้น แล้วก็หยอดเมล็ดลงไป ที่สำคัญอย่าหยอดอ่าให้ ลึกมากนะครับหยอดแค่ครึ่งข้อมือนะครับประมาณหนึ่งเซนนะครับผม แต่ที่สำคัญใดๆ ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับเข้าใจไหมครับอาจารย์
ครับผม
เมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม
หนึ่งในสี่ครับผม หยอดเมล็ดหนึ่งในสี่ส่วน
สนใจเมล็ด ติดต่อผมได้นะครับผม รอดูผลผลิตจากปีที่แล้วหรือดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับว่าดกขนาดไหนแปลงนี้ก็ มีให้เห็นนะครับผมตรงนี้ผมจะ ปลูกพร้อมกับหว่านกล้าแปลงนี้เลยนะครับผมเมื่อหว่านกล้าเสร็จผมก็จะทำการปลูกถั่วฝักยาวเลยนะครับผมนี่คือแปลงกล้าของผมนะครับผม นาหนึ่งไร่ติดกับพื้นที่บ้านนี่นะครับผม อยู่ท้ายบ้านนะครับผมพื้นที่หนึ่งไร่ ก็ปลูก ข้าวนะครับผมเป็นนาดำนะครับ พอหว่านกล้าเสร็จผมก็มาทำการ ปลูกถั่วฝักยาวต่อเลยนะครับผมเมื่อปลูกได้หนึ่งอาทิตย์เราก็มาเริ่ม ใส่ปุ๋ย คอกปุ๋ยหมักรอบที่สองนะครับผมแล้วก็ทำค้างถั่วนะครับผมทำไว้รอเลยนะครับผมการทำค้างถั่วก็จะช่วยให้เรา เก็บผลผลิตง่ายแล้วก็ถั่วจะเป็นระเบียบแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยปลอดศัตรูนะครับผมเพราะว่าการทำค้างถั่วโดยทั่วไปถั่วฝักยาวเขาจะโตขึ้นมานะครับ ที่เราเห็นค้างทั่วไปก็คือสูงขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเซนนะครับผมจากนั้นเขาก็จะใช้ไม้เสียบยาวไปนะครับเป็นแถวนะครับแต่เขาจะไม่ทำด้านบนแต่ผมก็จะทำยื่นออกด้านข้างนะครับด้านข้างด้านไหนก็ได้ด้านซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับยื่นออกไปประมาณหนึ่งเมตรก็จะทำให้ เราได้ ถั่วฝักยาวที่เลื้อยออกไปตามค้างนะครับเพราะว่ายอดเขาก็จะไม่ม้วนพันกันนะครับถ้าเราถ้าเขาม้วนพันกันก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ทำให้เกิดหนอนเกิดเพลี้ยนะครับผมลมลมผ่านไม่สะดวกนะครับ ลมอากาศผ่านไม่สะดวกแสงแดดส่องไม่ถึงนะครับถ้าทำแบบนี้แสงแดดส่องถึงแน่นอนครับผม นี่ก็คือการทำค้างถั่วแบบผมเองฉบับผมเองนะครับผม ทดลองมาแล้วทำมาแล้วทำได้ครับ ลองทำมาแล้วครับทำได้จริงๆครับผมนี่คือต้นถั่วฝักยาวอายุ สิบ วันนะครับผม ถั่วฝักยาวอายุ สิบ วัน ขั้นตอนวิธีการปลูกก็ติดตามได้ใน คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็ง่ายๆครับ เราก็ขุดหลุมนะครับผม หลังจากที่เราขุดหลุมนะครับ เราก็ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักบริเวณ ก้นหลุมนะครับ จากนั้นก็หยอดเมล็ดลงไปนะครับ เมื่อหยอดเมล็ดลงไป กลบดินก่อนนะครับ <laughs> กลบดินแล้วก็หยอดเมล็ด หยอดเมล็ดลงลึกประมาณ หนึ่งเซนนะครับ ครึ่งข้อมือนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็กลบแบบบางๆนะครับผม จากนั้นก็นำฟาง ฟางมากลบอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อกันแสงแดด แล้วก็ กันฝนชะล้างเวลาฝนตกนะครับ เมื่อเขาได้สามวันเขาก็จะเริ่มงอกออกมานะครับผม งอกเป็น ถั่วออกมานะครับ เมื่อครบอายุสิบวันเขาก็จะ ในเมื่อครบหนึ่งอาทิตย์ก็จะเริ่มแตกใบนะครับผม เจ็ดวันก็จะเริ่มแตกใบเป็นต้นออกมา จากนั้น เราก็ทำการเริ่มทำค้างเลยครับผมก็เริ่มทำค้างแล้วครับผม ทำค้างถั่วนะครับ ก็นำเสานำไม้ไผ่ไม้ยูคานะครับ มาทำค้าง ทำค้างทำเชือกฟาง จากนั้นอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ เราก็มาทำการ เด็ดยอดเขานะครับ ในการเด็ดยอดจะช่วยอะไร หนึ่งก็คือช่วยให้ ถั่วเรามีหลายยอดนะครับ ถ้าเราไม่เด็ดเขาก็จะได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ยอดนะครับ ถ้าเขาแตกยอดเองนะครับ ถ้าเราเด็ดยอดเขาก็จะแตกออกมา สามถึงห้ายอดเลยนะครับ หนึ่งต้นครับผม ถั่วฝักยาวเขาก็จะแตกยอด เมื่อเรามียอดเยอะ เขาก็จะทำให้เราติดฝักเยอะนะครับผม การเจริญเติบโตก็ดี แต่ที่สำคัญเราต้อง ดูแล ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับผม ต้องดูแลเขาให้ดีๆ ดูแลเอาใจใส่บำรุงรักษานะครับ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเขาตลอดนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เขาก็จะ ไม่เจริญเติบโต ตามที่ควรนะครับผม นี่ก็คือ ถั่วฝักยาว ต้นถั่วฝักยาว แปลงถั่วฝักยาวของเราเป็นพืชที่น่าปลูกเลยนะครับ หลังจากนั้นอายุได้ประมาณ สี่สิบ วันนะครับ ก็จะเริ่ม ออกดอกนะครับผม จริงๆ สามสิบห้า วันก็จะเริ่ม ถ้าต้นไหนสมบูรณ์เขาก็จะเริ่มออกดอกนะครับ ออกดอกติดดอกติดผลนะครับผม สามสิบห้า สี่สิบ วันก็จะได้เริ่มเก็บนะครับผม ฝักแรกก็จะประมาณ สี่สิบ วันแต่ยังไม่ดก อายุจริงๆเขาอยู่ที่ สี่สิบห้า วันนะครับ ถ้า สี่สิบห้า วันนี่คือดกแบบว่า อธิบายไม่ถูกจำภาพนี้ไว้ดีๆนะครับผม จำภาพนี้ไว้นะครับ เพราะว่า ถ้า เขา โตแล้วก็หย่อนเมล็ดลงมาเขาก็จะ เต็มทั้งด้านบนเลยนะครับผม หย่อนฝักทั้งทั้งด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาก็คือจะเป็น ถั่วฝักยาวทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ คือถั่วฝักยาวปลูกผักบนคันนา คันนาทองคำนะครับผมเพราะว่าปกติตรงนี้จะเป็นแปลงนานะครับผมทำหว่านกล้าตรงนี้ทำนาตรงนี้นะครับผมหัวไร่ไปนา ตรงนี้มันจะเลี้ยวรถยากนะครับผมผมก็เลยให้รถไถดัน ดินขึ้นไปกองแล้วก็ ประมาณ สิบห้าตารางเมตรได้ถึงไหมครับ อาจารย์อาจารย์สมานพื้นที่ตรงนี้น่าจะประมาณนี้ครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ตารางเมตร ก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ครับปลูกถั่วฝักยาวนะครับผมถั่วฝักยาวปีที่แล้วทดลองแล้วครับได้ครับปลูกผักแบบไม่ต้องรดน้ำเพราะว่ารอบๆเลยนะครับเห็นไหมครับมันเป็นจะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมแปลงนี้ของผมอันนั้นของ ของตาส่วนนี้ก็ของลุงนะครับผมเห็นไหมครับแปลงนาทั้งสามด้าน มีน้ำล้อมรอบเลยนะครับทำให้ต้นถั่วฝักยาวของเราเจริญเติบโตสวยงามปลูกผักแบบ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับผม นี่คือแปลงถั่วฝักยาวของเรานะครับผม ตอนนี้ก็เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วสวยงามแล้วนะครับผม ก็เริ่มได้ ให้เราดีใจขึ้นมานะครับผม ปลูกแล้วได้ผลผลิตทุกปีนะครับผม ลองมาแล้วครับลองมาแล้วครับตรงนี้เป็นปีที่สองที่ได้เริ่มทำการปลูกนะครับผม นี่ครับผมแปลงถั่วฝักยาวของเราก็จะอยู่ตรงนี้อยู่บน ด้านบนของ ตะกร้านะครับเพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นแปลงนาของเรา นี่คือแปลงถั่วฝักยาวของเรานะครับผม ลองทำดูนะครับหัวไร่ปลายนาส่วนชุดนี้จะเป็นชุดแรกนะครับที่ผมปลูกตรงนี้นะครับผมจะเป็นชุดแรกเพราะว่า ชุดที่สองก็คือ บนคันนานะครับปีที่แล้วก็ถ้าใครสังเกตตามคลิปผมก็จะเป็นคันนานะครับจะเป็นถั่วฝักยาวมาถึงนี่แล้วก็จากนี้มาตรงนี้ก็จะเป็นแตงกวาแตงลานนะครับนี่คือผลผลิตบนคันนาคันนาทองคำ ปลูกได้นะครับได้ง่ายๆปลูกผัก บนคันนาปลูกผักแบบไม่ต้องรดน้ำนะครับผม โอ้โห เป็นไงบ้างครับมีปลูกแล้วก็จะมีเพื่อนมาศึกษาดูแลดูงาน
ไม่เยอะไม่น้อยควบคุมง่าย
แลกเปลี่ยนความรู้ ใช่ครับผมที่สำคัญสวยงาม
ง่าย
สวยงามเก็บง่ายทานง่าย ถ่ายรูปง่าย <laughs> วิวสวย มุมดี อากาศดี ก็พอได้ออกกำลังกายยามเย็นครับผมนี่แหละครับผมถั่วฝักยาวของเราโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตในขั้นตอนต่อไปนะครับตอนนี้ถั่วฝักยาวอายุได้สิบวันเขาก็จะได้ ประมาณนี้แหละครับผม นี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตให้ชมกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม